เรียนท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดท่านรองผู้ว่าและผู้บริหารทุกท่านครับผมณรงค์พงษ์พิศิลป์ผู้บัญชาการเรือนจำกลางฉะเชิงเทรานะครับก็คงจะเห็นหน้าทางสื่อเพราะดังเพราะน้องพร นะครับ ก็
ฝากขัง
สำหรับเรือนจำกลางฉะเชิงเทรานะครับก่อนหน้านี้จะมีการกำจัดขยะโดย เอาไปทิ้งที่บ่อขยะของเทศบาลนะครับแล้วจะมีการเสียค่าใช้จ่ายนะครับตันละ600เดือนหนึ่งหลายตังค์เลยครับเดือนหนึ่งเกือบหมื่นนะ แล้วก็ต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายเยอะจากนั้นเราก็ได้ มารู้จักกับคุณ สุกันโสรัชกิจนะครับของบริษัทโสรัชกิจก็แนะนำให้มาดูโรงงานเราก็ได้ทำ MOU ร่วมกันนะครับซึ่งเรือนจำกลางฉะเชิงเทราเองนี่ก็ทำโครงการพระราชทานนะครับในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือโครงการพระราชทานปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ ซึ่งมีหัวข้อหนึ่งก็คือเรื่องการกำจัดขยะนะครับเรื่องการกำจัดน้ำเสียกำจัดขยะอย่าให้มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือว่าคนที่อยู่รอบข้างใกล้เคียงนะครับก็ได้มีกระบวนการในเรือนจำก็คือหนึ่งแล้วต้องคัดแยกขยะนะครับตามโครงการก็คือต้องมีถังขยะ อยู่ 3-4 ถังนะครับสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะแล้วก็พลาสติกเราต้องแยกนะครับพลาสติกในขวดพลาสติกเราเอาไปทำไม้กวาด พลาสติกเนี่ยไม่ได้ทิ้งเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้เอาไปขายไม่เพียงพอด้วยซ้ำนะครับท่านอยู่ที่ตราดก็เข้าไปดูที่เรือนจำตราดก็จะมีเหมือนกันทุกๆเรือนจำจะเอาขวดพลาสติกขวดโค้กเป๊ปซี่เนี่ยเอามาตัดเป็นเส้นเล็กๆนะครับแล้วก็มาผ่านความร้อนให้แข็งแล้วก็เอาไปทำไม้กวาดเหมือนกับไม้กวาดทางมะพร้าวแข็งกว่าไม้กวาดทางมะพร้าวนะครับเอาไปกวาดตามร่องน้ำตามปูนไม่มีหักครับใช้ทน นะ นอกจากทำมาใช้ในเรือนจำแล้วก็ยังเอามาขายที่หน้าเรือนจำด้ามละ80 บาทแพงกว่าไม้กวาดทางมะพร้าวอีกนะครับแล้วก็ เศษอาหารที่ผู้ขังรับประทานอยู่เหลือ ก็เอาไปขายนะครับส่งเป็นรายได้แผ่นดินนะอันนี้ก็เนื่องจากอาหารทั้งหลายแหล่เนี่ยเป็นงบประมาณของทางราชการเมื่อเป็นเศษอาหารขายเป็นรายได้ต้องส่งเป็นรายได้แผ่นดินนะครับอันนี้ก็ส่งเป็นรายได้แผ่นดินทุกเดือน นะแล้วก็พวกกล่องลัง หรือขยะรีไซเคิลที่เอาขยะที่เอาไปจำหน่ายได้ นะครับเราก็ทำธนาคารขยะ นะข้างในก็จะมีกลุ่มผู้ขังที่ทำโครงการ To be number one เขาจะมีธนาคารขยะธนาคารฝากความดีเอาขยะไปแลกบุญแลกแต้มนะครับเอาขยะไปปุ๊บเขาก็จะแลกแต้มแต้มบุญฝากเหมือนธนาคารจากนั้นก็เขาก็จะเอาแต้มเนี้ยมาแลก ของข้าวของเครื่องใช้ ยาสีฟันผงซักฟอกนะครับ อันนี้ข้างในอยากให้ท่านเข้าไปดูกัน แต่ว่าวันนี้วันหยุดเข้าไปดูไม่ได้เยอะนะครับ ก็ แล้วทีนี้ เงินจากการขายพวกกล่องลังพวกอะไรที่เหลือเนี่ยเดือนหนึ่งหลายตังค์นะครับเกือบหมื่น ก็เอาไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ ที่เอามาทำความสะอาดในเรือนจำไม่ว่าจะเป็นพวกไม้กวาดขนอ่อนบ้างผงซักฟอกน้ำยาล้างพื้นล้างจานทั้งหลายแหล่นะครับ ทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยเราทำเอง ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างจานเราก็ทำเองเพราะมีโครงการโคกหนองนาด้วย แล้วก็มีผลิตภัณฑ์พวกนี้นะครับ แล้วก็ พอเรามีกระบวนการคัดแยกขยะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วส่งมาที่บริษัทโสธนกิจนะตกประมาณแค่วันละ ครึ่งตันประมาณ500 โลเองนะครับ และไม่ต้องเสียตังค์ด้วยนะครับกำจัดให้ฟรี อันนี้ต้องขอบคุณทางบริษัทโสธนกิจที่ทำให้เราประหยัดงบประมาณนะครับ แล้วก็ จากการประกวดโครงการราชทัณฑ์ปันสุขของเรือนจำกลางฉะเชิงเทราที่ผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ มีท่านกรมวังลงมามีทั้ง ผู้หลักผู้ใหญ่ของกระทรวงยุติธรรมด้วยกระทรวงสาธารณสุขด้วยมาร่วมมาดูเรื่องโครงการราชทัณฑ์ปันสุขเรื่องขยะ ท่านก็ ประทับใจในการระบบการกำจัดขยะ และก็การดำเนินงานของเรือนจำกลางฉะเชิงเทรา ก็ไปนำเรียนในที่ประชุมของ
ต้องปิดเครื่องเสียงไอ้
มูลนิธิโครงการราชทัณฑ์ปันสุข
ไลน์โปรแกรม วิดีโออะ
ทำให้กรมวัง
ดังมันดัง
สนใจนะครับ ท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายากับท่าน
โปรแกรมวิดีโอ
พลเอก
ปิด
เฉลิมชัยศรีธิสารนะครับ องคมนตรีทั้งสองท่าน แล้วก็คณะลงมาเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ นะครับ ลงมาว่ามันดีจริงหรือเปล่าไปดูที่นะครับ พอเข้าไปดูข้างในนะท่านติดใจมากชื่นชมนะครับ แล้วก็ ดูทุกๆกระบวนงานทุกๆกระบวนการก็ได้เชิญทางคุณสุการเข้าไปนำเสนอเรื่องการกำจัดขยะของเราด้วย แล้วก็เรื่องการฝึกวิชาชีพด้วย ก็ได้รับความชื่นชม แล้วก็บอกตั้งแต่ไปดูในเรือนจำทั่วประเทศมาเนี่ยมีฉะเชิงเทราทำดีที่สุด ก็จะให้เป็นต้นแบบนะครับ เป็น best practice นะครับ แล้วก็จะให้ที่ที่อื่นมาดูงานอันนี้ก็เป็นการดำเนินงานของเรือนจำกลางฉะเชิงเทราก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ
เครื่องเสียงเป็นไรไม่รู้
ท่านผู้ว่า สมัยก่อนท่านเป็นรองผู้ว่าที่ดูแลเรือนจำด้วย อันนี้ผลคุณงามความดีก็เกิดจากท่านนะครับ
ที่ทำ
ก็ต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้ขอบคุณครับ
ชาร์จที่เข้าโรงไฟฟ้ายังไม่ได้โชว์เลย โชว์ชาร์จ